ระหว่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมสำหรับทุกคนเลยนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ เพราะผมมองว่านี่คือเหมือนกับเป็นจุดหมายแรกที่ทุกท่านกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือพัฒนาปรับปรุงตัวเองขึ้นมา การที่มาอยู่ในห้องในวันนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แต่หลังจากที่ทุกท่านเนี่ยได้ฟังสิ่งดีๆ จากแต่ละหลักสูตรได้พูดไปแล้วนะครับ เราจะพบว่าเออเราอาจจะเริ่มมีความฝันและมีความตั้งใจอยากที่จะเข้าไปสู่จุดตรงนั้น แต่กว่าจะไปถึงจุดตรงนั้นได้ มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มาเป็นตัวพิสูจน์ก่อนว่าทุกท่านเนี่ยมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะไปถึงตรงจุดนั้น เพราะว่าอย่างที่เราทราบครับว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีมาตรฐาน ไม่ใช่เฉพาะแค่ในระดับประเทศไทยนะครับ เป็นระดับสากลด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนผู้สมัครจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหลักเกณฑ์นะครับในการคัดเลือกว่าท่านใดที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะสามารถเข้ามาต่อยอดได้ในปีการศึกษาที่จะถึงนี้ ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เราใช้ในการวัดตรงนั้นนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า SMART II นะครับ ก็คือเป็นการสอบข้อสอบนะครับที่ใช้สำหรับคัดเลือกเข้าสู่หลักสูตรหกหลักสูตรสำหรับของทางคณะเรานะครับในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างก็คือ เอ็ม บี เอ นะครับ เอ็ม อาร์ อี เอ็ม ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ็ม ไอ เอส เอ็ม เอ พี แล้วก็หลักสูตรปริญญาเอกนะครับ พี เอช ดี นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการสมัครอันนี้เดี๋ยวผมเข้าใจว่าทุกท่านอาจจะเห็นหรือติดต่อตรงบูธหลังจากที่จบการ present ในส่วนของห้องนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยข้อสอบเนี่ยระยะเวลาในการสอบเนี่ยเราจะมีเวลาสอบทั้งหมด สอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งการจัดสอบเนี่ยเรามีเริ่มสอบตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะมีทั้งหมดเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมจะมีให้ในสไลด์ถัดไปนะครับ แต่มีข้อสอบอยู่ทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน เกณฑ์ที่เราใช้ในการวัดเนี่ยเราต้องการวัดอะไรนะครับ หลักๆก็คือส่วนที่หนึ่งเราต้องการดูในแง่ของทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ในเชิงตัวเลขว่าหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยเห็นข้อมูลชุดหนึ่ง ท่านจะมีวิธีการในการตัดสินใจกลั่นกรองนะครับ คัดเลือกหรือนำมาต่อยอดเพื่อประเมินหาคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไร อันนี้เราเรียกว่าการเลือกใช้ข้อมูลนะครับ เป็นการประเมินทางด้านของทักษะเชิงปริมาณ ส่วนที่สองนะครับ เราเรียกว่าเป็นการถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนกับเป็นการวิเคราะห์เชิงคุณภาพ เราดูเรื่องของการอ่านจับใจความประเด็นสำคัญนะครับ บางครั้งเนี่ยแน่นอนพอเราเริ่มเรียนไปเนี่ยเราจะเจอตำรา เราจะเจอเอกสารวิชาการ เราจะเจอข่าวทางธุรกิจเยอะแยะ แต่ในข่าวเหล่านั้นในตัวอักษรเหล่านั้นนะครับ มันจะมีใจความสำคัญที่เราต้องจับประเด็นให้ได้นะครับ แล้วอะไรคือใจความสำคัญอะไรคือสรุป หรือเราจะอ้างอิงอนุมานอย่างไร ตัดสินใจว่าข้อความนั้นมันสื่อถึงอะไร อันนี้ก็จะวัดในส่วนที่สองที่เราเรียกว่าการอ่านเชิงวิเคราะห์นะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยครับก็จะมีจำนวนข้ออยู่ สี่สิบ ข้อเท่ากันนะครับ รวมเป็น แปดสิบ ในเวลา สอง ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับถ้าเรามาดูในรายละเอียดส่วนที่หนึ่งก่อนนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเกริ่นให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับเพราะว่าทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนว่าข้อสอบเนี่ยมันมีลักษณะรูปแบบอย่างไรนะครับในส่วนของเลขนะฮะเรื่องของการจับใจในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยหลักๆก็คือมันจะมีคำถามมีข้อมูลให้มาชุดหนึ่ง นะครับและในข้อมูลชุดนี้ก็จะถามสองข้อคำถามย่อย นะครับ ข้อย่อยที่หนึ่งก็คือต้องการให้รู้ว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลจำเป็นจริงๆที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ กับข้อมูลอะไรที่ไม่จำเป็น คำตอบก็คือให้เราดูว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นอันนี้คือคำคำถามที่หนึ่งส่วนคำถามที่สองอันนี้คือต้องการหาคำตอบว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรจากการเอาข้อมูลที่ได้รับมาตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยเราจะเอามาหาคำตอบอย่างไรได้บ้างซึ่งตัวเลขตรงนี้ครับไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอะไรที่เป็นคณิตศาสตร์ชั้นสูงอะไรเป็นหลักพื้นฐานนะครับสถิติเบื้องต้นคณิตศาสตร์เบื้องต้นยกตัวอย่างเช่นค่าเฉลี่ยการหาเปอร์เซ็นต์การหาร้อยละ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าในชีวิตประจำวันอะทุกท่านเจออยู่แล้วซึ่งแน่นอนเราหนีไม่พ้นเรื่องของตัวเลขนะครับและยิ่งเรียนธุรกิจมันก็มีส่วนของตัวเลขที่ต้องเอามาใช้อยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตให้ดูตัวอย่าง สักข้อหนึ่งนะครับซึ่งชุดตัวอย่างตรงนี้ครับทางเว็บไซต์ของทาง Smart นะครับจะมีเป็นเซต พร้อมเฉลยอยู่ข้างในนั้นเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาฝึกเตรียมตัวในการสอบได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยพูดในรายละเอียดตรงนั้นอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับบอกว่า มีคนประชากรทั้งหมดในเมืองนะครับ สองหมื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จบปริญญาเอกครึ่งหนึ่งของ ที่เหลือจบปริญญาโทคำถามคืออยากรู้ว่าแล้วจบปริญญาตรีมีทั้งหมดกี่คน นะครับโดยข้อมูลที่ให้เนี่ยมีสองชุดชุดที่หนึ่งก็คือบอกว่าในเมืองนี้เนี่ยมีคนไม่เรียนหนังสือ แปดพัน คน ชุดที่สองมีคนเรียนหนังสือจบอย่างต่ำปริญญาตรี หนึ่งหมื่นสองพัน คน ทีนี้คำถามย่อยแรกสุดก็คือต้องการดูว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น เราจะเห็นว่าเรารู้ว่า สองหมื่น ถูกไหมฮะห้าคน ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียนปริญญาเอกเราก็เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคูณ สองหมื่น เราจะได้ตัวเลขมาตัวเลขหนึ่งส่วนที่เหลือ ครึ่งหนึ่งตรงนั้นจบปริญญาโท อันไหนที่ไม่จำเป็นถ้าลองไปต่อยอดวิเคราะห์ต่อนะฮะเดี๋ยวนี้อาจให้เวลาไปทำกันเองนะครับเราจะพบว่าชุดที่หนึ่งเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องรู้เราสามารถใช้ชุดที่สองในการวิเคราะห์และได้คำตอบเลย และคำตอบออกมาเข้าใจว่าน่าจะเป็นข้อที่สามก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย คน นะฮะ โอเคอันนี้ตัวอย่างคร่าวๆนะครับจะเห็นว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็ใช้ตรรกะในการดูว่าข้อมูลชุดไหนที่เราจะต้องเอามาใช้กัน นะครับ ขออนุญาตข้ามต่อเลยนะฮะส่วน ชุดที่สองนะครับส่วนที่สองที่เป็นเรื่องของการอ่านเชิงวิเคราะห์อันนี้เป็นตัวอย่างในลักษณะของข้อความนะครับเป็นเรื่องของ การใช้ไฟเห็นไหมฮะมีเตาแก๊สเตาไฟฟ้า แล้วก็สอบถามว่าเอ๊ะข้อใดต่อไปเนี้ยถ้าหากเป็นจริงจะอธิบายเหตุการณ์ข้างบนนี้ได้อย่างไร นะครับ สมัยก่อนคนนิยมใช้เตาแก๊สในการปรุงอาหารมากกว่าใช้เตาไฟฟ้าเนื่องจากราคาเตาไฟฟ้าค่อนข้างสูงแต่ด้วยเทคนิคที่ก้าวหน้าและต้นทุนอุปกรณ์ถูกลงทำให้เตาไฟฟ้ามีราคาที่ต่ำลงแต่ทำไมคนยังใช้เตาแก๊สอยู่ ซึ่งถ้าเรามาอ่านข้อความสี่ข้อเนี่ยครับข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นข้อที่ส่งผลสอดคล้องกับคำถามที่เขาถาม นะครับส่วนข้อที่หนึ่งข้อที่สองอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงและข้อที่สี่ก็พูดถึงเรื่องเตาไฟฟ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเตาแก๊สที่เป็นประเด็นที่โจทย์ถามถึง นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในส่วนของการอ่านเชิงวิเคราะห์นะครับอันนี้เป็นบทความเป็นข้อความสั้นๆนะครับตอนสอบเราอาจจะเจอข้อความที่เป็นข่าวทางธุรกิจซึ่ง ก็เป็นการดึงมาจากข่าวในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับรวมทั้งบทความอาจจะเป็นบทความเชิงวิทยาศาสตร์บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อมโยงทางด้านธุรกิจ นะฮะ โอเค ส่วนอันนี้นะครับเป็นกำหนดการนะครับจะเห็นว่าในเดือนนี้ครับเราจะมีการจัดสอบในวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับช่วงรับสมัครก็คือเริ่มมาแล้วนะครับก็มี ผู้สนใจได้ สมัครเข้ามาแล้วจำนวนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ให้ทุกท่านได้รับรู้ด้วยนะครับและเราจะมีอีกสามรอบก็คือกุมภาพันธ์มีนาเมษาแต่สิ่งที่ผมพบจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับจะพบว่า เพื่อเป็นการเหมือนกับว่า ป้องกันความเสี่ยงนะครับว่าเราจะสามารถ เข้ามาสู่จุดที่เราเราต้องการได้เนี่ยผมแนะนำอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยพยายามทดลองสอบในช่วงแรกๆก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผลคะแนนที่ออกมาเนี่ยในการสอบวันนั้นสถานการณ์วันนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร อย่างน้อยถ้าเรามาสอบในช่วงเดือนมกราหรือกุมภาเนี่ยเกิดมันผิดพลาดไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจเรายังมีโอกาสที่จะแก้ตัวในรอบหลังๆแต่ถ้าเราไปรอถึงรอบเดือนเมษาเลยแล้วปรากฏว่าผลออกมาไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องรอในรอบต่อไปซึ่งมันอาจจะกลายเป็นรอบปีต่อไปแล้วในการที่เราจะมาสมัครที่นี่เราก็เสียโอกาสไปแล้วหนึ่งปีนะครับก็ขออนุญาต ให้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 ทริคตรงนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับให้ทุกท่านได้รับทราบไว้ ส่วนขั้นตอนการสมัครสอบนะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Smart ที บี เอส นะครับ แล้วก็เลือกลงทะเบียนกรอกข้อมูลล็อกอินตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ในในในช่องทางตรงนั้นนะครับตรงลิงก์ตรงนั้นเนี่ยเขาจะบอกทุกท่านอยู่แล้วให้ทำอย่างไรได้บ้าง แต่ว่าสิ่งที่จะบอกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือประกาศผลภายในสองสัปดาห์นับจากวันสอบนะครับระยะเวลาสอบสองชั่วโมงการสอบเนี่ยเราจะไม่ได้ให้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับเพราะว่าการคำนวณเป็นคำนวณลักษณะที่พื้นฐาน เพราะฉะนั้น บวกลบคูณหารนะครับทบทวนนิดนึงนะครับรื้อฟื้นกันนิดนึงนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ของทางศูนย์ทดสอบนะครับ จะเห็นว่าตรงตัวอักษรสีแดงเนี่ยครับเป็นตัวอย่างข้อสอบ ตรงนี้ก็จะมีข้อสอบอยู่ตรงนั้นประมาณ แปดสิบ ข้อ นะครับ ให้ทุกท่านได้ลองฝึกทำพร้อมเฉลยอยู่ นะครับ และรายละเอียดอื่นๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้ หรืออยากจะทราบมากกว่านี้ก็สามารถติดต่อที่บูธได้ นะครับ อันนี้ก็คงเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นสำหรับการสอบ Smart ทู นะครับ ก็ เชิญลำดับต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดี
ค่ะ